จับสึก5พระต่างด้าวครับมีเสพยาบ้าบิณฑบาตก็รับแต่เงินไม่รับอาหารและที่สำคัญเนี่ยลักลอบอยู่ประเทศไทยมานานนับ10ปีวันนี้วันที่7ตุลาคมครับช่วงเวลาประมาณสัก10นาฬิกานายอำเภอแกลงพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเขาเดินทางไปตรวจสอบที่วัดเขาบ่อทองบนที่อยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองหลังจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าเนี่ยพระที่วัดนี้เนี่ยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและก็เป็นพระต่างด้าวด้วยซึ่งจำวัดอยู่เนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่เลยพฤติกรรมเนี่ยจะออกบิณฑบาตในพื้นที่ตลาดสามย่านพื้นที่ใกล้เคียงถวายอาหารก็ไม่รับรับแต่เงินสดสร้างความเอือมระอาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยไปถึงเนี่ยนะครับเขาบอกวัดเนี่ยมันตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาก็กระจายกำลังเนี่ยนะเพื่อจะตรวจค้นปรากฏว่า มีพระเนี่ยที่อยู่ในกุฏิเนี่ยเขาเห็นเจ้าหน้าที่กำลังจะปิดล้อมเนี่ยก็เฮโลวิ่งเลยครับแตกตื่นกันวิ่งกันขึ้นเขาไปเจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่จับกุมแต่เป็นเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่ชินก็ทำให้พระสงฆ์หลายรูปเนี่ยหนีการจับกุมไปได้เขาบอกประมาณหลายสิบรูปด้วยกันแต่สามารถจับกุมได้เนี่ยประมาณสัก5รูปก็ควบคุมตัวไว้ทำการสอบสวนและก็ตรวจค้นภายในกุฏิและก็พบว่าด้านข้างเนี่ยผนังกุฏิเนี่ยก็พบกับรายชื่อนะเป็นการเขียนที่ผนังนะครับรายชื่อผู้บริจาคเป็นภาษาเขมรจากการตรวจสอบพระทั้ง5รูปเนี่ยก็พบว่าเป็นพระต่างด้าวไม่มีใบสุทธิทั้งหมดยอมรับว่าเป็นชาวกัมพูชาหลบหนีเข้าเมืองมาแล้วก็ได้ทำการตรวจปัสสาวะทั้ง5รูปปรากฏว่าฉี่ม่วง2รูปครับจึงควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีพร้อมพาทั้งหมดเนี่ยไปทำการสึกที่วัดบ่อทองล่างก็นิมนต์พระและคณะสงฆ์เนี่ยมาทำการสอบสวนด้วยจากการสอบสวนเนี่ยชาวกัมพูชาทั้ง2รายที่พบสารเสพติดเนี่ยก็ให้การว่าบวชเป็นพระที่ประเทศกัมพูชาแต่บวชวัดไหนเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะแล้วก็หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้หลายปีแล้วมาช่วยกันสร้างวัดจะออกบิณฑบาตในตลาดโดยจะได้เงินวันละ 200 ถึง 300 บาทส่วนการเสพยาบ้าเนี่ยก็ซื้อมาเสพเองโดยมีคนมาส่งให้ถึงวัดราคา40 บาทต่อเม็ดเสพวันละ2เม็ดเขาบอกอย่างนั้นส่วนที่เหลืออีก3รายเนี่ยก็ยอมรับสารภาพว่าหลบหนีเข้าเมืองมาและเข้ามาอยู่วัดแห่งนี้เนี่ย10 กว่าปีแล้วโดยมีการขายยาแผนโบราณรวมถึงการออกเรี่ยรายจนสามารถนำเงินมาสร้างกุฏิอยู่ร่วมกันต่อมาจึงควบคุมทั้งหมดเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปท่านผู้ชมนะ คือฟังข่าวนี้แล้วมันก็น่าตกใจนะ คือเรามี องค์กรที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธตรวจสอบวัดตรวจสอบพระแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงปล่อยให้มีพระที่หลบหนีการเข้าเมืองมาแล้วมาอยู่อย่างนี้ได้ แล้วก็ปฏิเสธการที่ญาติโยมจะถวายอาหารแต่รับเป็นเงินสดแทน ฟังข่าวแล้วมันก็เสื่อมขึ้นไปทุกวันทุกวัน ไม่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ไปทำอะไรกันหมด เอาจริงๆนะด้วยความเคารพนะเพราะแต่ละจังหวัดก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่มีอยู่แต่ละจังหวัด นะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยแหละ คือก็ไม่เข้าใจฮะวันๆเอาแต่ท่องพุทโธพุทโธหรือเปล่าถึงปล่อยให้หลบหนีเข้าเมืองมาอยู่ได้10 กว่าปีแล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอย่างนี้เนี่ย คือคนเขาศรัทธานะ ศาสนาพุทธเนี่ยทุกๆศาสนาเนี่ยแต่ตัวบุคคลเนี่ยทำให้คนเสื่อมศรัทธา เอาจริงๆผมเห็นว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยควรจะต้องรีบจัดการโดยด่วนคืออันนี้พระเก๊ถามว่าบวชวัดไหนคนเราบวชวัดไหนเนี่ยควรจะต้องจำได้คุณจะไปจำวัดที่อื่นก็ไม่เป็นไรแต่คุณบวชวัดไหนเนี่ยคุณบวชวัดแรกเนี่ยคุณต้องจำได้ และใบสุทธิเนี่ยสำคัญต่อพระคือจะบอกไม่มีจำไม่ได้ผมว่าแม่งพระเก๊แล้วไม่ใช่พระจริง คือเราไปเสพยาบงยาบ้าด้วยแม่งคนละเรื่องเลยไปกันใหญ่ก็ฝากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยแล้วกันผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆวัดด้วยกันเนี่ยที่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลส304 ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วง เมียจะตำก็ใช้ได้ ผัวจะตำก็ใช้ดี เมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับ
เปิดสถิติผลการสำรวจจากออสเตรเลียครับไทยครองปืนสูงสุดในเอเชียเผยประชากรเนี่ย100 คนเนี่ยจะครอบครองปืนถึง15 กระบอกนะฮะเขาบอกตัวเลขตรงนี้เนี่ยยังไม่นับตัวเลขปืนเถื่อน ย้อนกลับไปเมื่อวานครับวันที่6 ตุลาคมเนี่ยก็สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยต่างรายงานเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูโดยได้อ้างอิงถึงสถิติการสำรวจเมื่อปี 2017 จากองค์กรไม่แสวงผลกำไร จากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียพบว่าประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการเฉลี่ยการครอบครองปืนสูงสุดในเอเชียโดยมีอัตราผู้ลงทะเบียนอาวุธปืนเนี่ยทั้งหมด6 ล้านคนทำให้ค่าเฉลี่ยประชากรเนี่ย100 คนเนี่ยจะมีผู้ครอบครองปืน15 กระบอกทั้งนี้แม้สถิติดังกล่าวเนี่ยจะน้อยกว่าในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งมีอัตราการครอบครองปืนสูงสุดในโลกอยู่ที่ประชากร100 คน คนครอบครองอาวุธปืนเนี่ยจะอยู่ถึง120 กระบอกแต่ในประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีอัตราการครอบครองปืนโดยเฉลี่ยสูงสุดในเอเชียโดยยังไม่นับการซื้อปืนเถื่อนปืนไม่ลงทะเบียนแม้จะมีกฎหมายการครอบครองอาวุธปืนที่เข้มงวดแต่ทางการไม่เคยมีบันทึกสถิติการครอบครองอาวุธปืนอย่างแม่นยำนักซึ่งรายงานดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นแทบทุกสำนักข่าวต่างประเทศหลังจากเกิดเหตุกราดยิงนะฮะที่จังหวัดหนองบัวลำพูและผู้กราดยิงก็เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจ ประมาณนี้ฮะสำหรับข่าวนี้ ขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้าน สามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับ
ไบเดนเผยความเสี่ยงวันสิ้นโลกนิวเคลียร์สูงสุดตั้งแต่วิกฤตขีปนาวุธคิวบาครับวันนี้วันที่ 7 ตุลาคมครับ BBC รายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำแห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยกล่าวว่าความเสี่ยงของวันสิ้นโลกนิวเคลียร์เนี่ยอยู่ที่ระดับสูงสุดตั้งแต่วิกฤตขีปนาวุธคิวบาก็คือปีคริสตศักราช 1962 หรือพุทธศักราช 2505 ที่สหรัฐและสหภาพโซเวียตโดยประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีและนายนิกิตา ครุสซอฟเกือบประลองนิวเคลียร์กันหลังจากโซเวียตเนี่ยติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในคิวบาถือเป็นการเข้าใกล้สงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมานายไบเดนเนี่ยกล่าวที่งานระดมทุนของพรรคเดโมแครตว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยผู้นำรัสเซียเนี่ยไม่ตลกเมื่อพูดถึงการใช้อาวุธนิวเคลียร์อาวุธชีวภาพและอาวุธด้านเคมียุทธวิธีเนื่องจากทหารของนายปูตินเนี่ยมีประสิทธิภาพต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมากหลังกองกำลังรัสเซียเนี่ยล่าถอยในยูเครนและว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยอาวุธชีวภาพและอาวุธด้านยุทธวิธี อาจลุกลามอย่างรวดเร็วเกินกว่าจะควบคุมและว่าสหรัฐพยายามหาทางลงให้นายปูตินออกจากสงครามไบเดนบอกว่าเรามีภัยคุกคามโดยตรงต่อการใช้อาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกตั้งแต่วิกฤตขีปนาวุธคิวบาหากสิ่งเหล่านี้เกิดต่อไปเนี่ยตามแนวทางที่รัสเซียเดินจริงๆเราไม่ได้เผชิญโอกาสที่จะเกิดวันสิ้นโลกตั้งแต่ประธานาธิบดีเคนเนดีและวิกฤตขีปนาวุธคิวบานายไบเดนกล่าวกับพรรคเดโมแครตถ้อยแถลงของผู้นำสหรัฐเนี่ยมีขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่สหรัฐเนี่ยเตือนมาหลายเดือนแล้วว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะหันไปใช้อาวุธอำนาจทำลายล้างสูงหากต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ในสนามรบยูเครนและสหรัฐกับสหภาพยุโรปเนี่ยระบุว่าควรเอาจริงจังกับการสำแดงแสนยานุภาพนิวเคลียร์ของนายปูตินก่อนหน้านี้นายปูตินก็ขู่ว่าจะใช้ทุกวิถีทางเนี่ยเพื่อปกป้องดินแดนรัสเซียลงนามเอกสารสุดท้ายเมื่อวันศุกร์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาเพื่อผนวก4แคว้นยูเครนที่รัสเซียยึดมานะอย่างเป็นทางการได้แก่แคว้นลูฮันแคว้นโดเนตแล้วก็แคว้นซาโปริเซียแคว้นเคียซอนแม้ว่ากองกำลังยูเครนเนี่ยกำลังลุกคืบนะยึดคืนพื้นที่จากนายปูติน ก็กลับมาระอุอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมนะฮะ สิ่งที่กังวลคืออาวุธนิวเคลียร์นะก็ประมาณนี้ก็ขอให้ สันติภาพจงเกิดขึ้นแก่ทุกประเทศ ขอให้คุยกันได้นะครับอย่ามีเหตุการณ์อะไรที่มันร้ายแรงเลยเพราะว่าเจอสถานการณ์น้ำมันเงินเฟ้อโควิดก็ย่ำแย่เต็มที่แล้วก็ประมาณนี้ฮะขอทุกท่านมีความสุขและปลอดภัยครับ
สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้านสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับ
สืบเนื่องจากกรณีเหตุกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับผมคงไม่ต้องเล่าเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรยังไงใครไปทำอะไรเสียชีวิตกี่ท่าน แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกท่านครอบครัวที่ต้องสูญเสียลูกญาติพี่น้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเสียใจอย่างมากๆขอแสดงความเสียใจกับทุกๆการสูญเสียด้วยครับแต่ต่อมาคุณผู้ชมนะฮะสิ่งที่ผมจะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมไม่อยากให้การสูญเสียครั้งนี้มันเปล่าประโยชน์ไปอย่างน้อยให้มันเป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายเถอะ อย่าให้มีการเกิดขึ้นอีกเลย ฝากถึงผู้ใหญ่ทุกท่านหน่อย แต่ผมบอกก่อนนะว่าที่ผมจะพูดเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาจะไปรบหลู่อาชีพท่านหรือจะไปหมิ่นเกียรติท่านหรือจะไปดูถูกว่าใครสักคนหนึ่งที่เป็นอย่างที่ผมพูดแต่แน่นอนครับทุกๆองค์กรมันมีคนไม่ดีอยู่คนที่ประพฤติไม่ดีติดยาเสพติดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ผมอยากจะรบกวนท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านอย่างนี้ว่าพอเป็นไปได้ไหมเนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาหลายๆครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกราดยิงที่โคราชหรือยิงเพื่อนร่วมงานในหน่วยงานหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็ล้วนมาจากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารคือไม่ได้เป็นทุกท่านนะคือบางท่านเนี่ยก็อาจจะเครียดจากงานบางท่านก็อาจจะติดยาเสพติดจนเกินขนาดไป อย่างเช่นเคสล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเสพยาเสพติดมาตั้งแต่มัธยม แน่นอนครับการเสพยาเสพติดเนี่ยมันกินประสาทกินสมองกินเนื้อเยื่อต่างๆมันก็ทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมความคิดตัวเองได้หรือแม้กระทั่งรู้ผิดรู้ถูกรู้ชอบรู้ดี มันไม่สามารถควบคุมได้ผมคิดอย่างนั้นนะ แต่แรงจูงใจผมยังไม่ทราบว่าเกิดขึ้นจากอะไรก็เลยอยากจะใคร่ขอรบกวนผู้บังคับบัญชาทุกท่านสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนหน่อยได้ไหมตรวจฉี่ทุกอาทิตย์เลยได้ไหมครับสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเดียวนะทุกบริษัททุกออฟฟิศเนี่ย ตรวจพนักงานทุกอาทิตย์พอได้ไหม เพราะว่าอะไรเราไม่รู้เลยคนไหนเสพยาไม่เสพยาและเราก็ไม่รู้ว่ามันจะคลุ้มคลั่งขึ้นมาตอนไหนวันดีคืนดีอาจจะเป็นออฟฟิศที่หนึ่งที่คนเสพยาหนักๆแล้วคลั่งถือมีดในห้องครัวมาไล่แทงพนักงานมันก็เป็นได้ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ทหารแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยกับการสูญเสียเยอะๆอย่างนี้เนี่ยมักมาจากผู้ที่ถูกฝึกมาใช้อาวุธเป็นอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากท่านพิจารณาดูแล้วกัน คือที่ผมพูดผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วการควบคุมกฎหมายอาวุธปืนก็เป็นสิ่งที่ดี แต่แน่นอนครับและอาวุธมีดล่ะจะทำอย่างไรตรวจปัสสาวะทุกอาทิตย์พอเป็นไปได้ไหมเพราะว่าตรวจเดือนละครั้งเนี่ยแน่นอนพอเขารู้ว่าอาทิตย์นี้จะตรวจเขาก็จะไม่เล่น แล้วถ้าตรวจเจอเนี่ยเอาสารเนี่ยเอาฉี่เนี่ยส่งตรวจที่โรงพยาบาลแล้วถ้าออกมาเนี่ยเป็นสารเสพติด ออกไปเลยได้ไหมไม่ต้องไปฟังเหตุผลไม่ต้องไปฟังอะไรว่าผมเพิ่งเล่นครั้งแรกครับเพิ่งครั้งที่สองไม่ต้องแล้วครับ คือแน่นอนถ้ามันเพิ่งเล่นเนี่ยหรือจะเล่นนานแล้วเนี่ยก็เชิญออกไปเถอะมันไม่มีใครมาเล่าความชั่วตัวเองเนี่ยให้คนอื่นเขาฟังหรอกก็ต้องมีการแก้ตัวคือออกไปเลยคือเอาให้มันเด็ดขาดสักครั้งไปเลยสร้างบรรทัดฐานให้กับหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆบริษัทห้างร้างที่คุณอยู่เนี่ยมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วก็อยากให้เพิ่มโทษสำหรับคนที่เสพ คนที่ขายเอาติดแบบนานๆไปเลยได้ไหมคือไม่ต้องให้มาเป็นภาระสังคมเนี่ยพอมันเกิดข่าวอย่างนี้ขึ้นผมเชื่อว่าผมแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ย เฮ้ยเวลาลูกผมไปโรงเรียนเนี่ยผมจะปลอดภัยไหมลูกผมเนี่ยผมจะรู้สึกกังวลไหมผมเชื่อว่าพ่อแม่หลายๆท่านคิดอย่างนี้ก็ฝากท่านๆด้วยแล้วกันนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยอยากให้มันเป็นเคสสุดท้ายจริงๆไม่อยากให้มันเกิดขึ้นต่อให้ผมพูดเนี่ย เหตุการณ์มันก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ก็อยากจะให้การสูญเสียครั้งเนี้ย มันเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็สุดท้ายจริงๆอย่างน้อยอ่ะมันป้องกันไม่ได้ 100% ผมเข้าใจแต่ก็ป้องกันเท่าที่จะทำได้ดีกว่า ที่จะไม่ทำอะไรเลยแล้วให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำขึ้นซ้ำขึ้นซ้ำขึ้นและผมเชื่อเหลือเกินว่าอนาคตถ้าคุณไม่จัดการไม่ป้องกันกับมันมันก็จะเกิดขึ้นอย่าให้มีการสูญเสียแบบนี้อีกเลย ผมขอร้องล่ะแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านคงคิดเหมือนผม ประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกๆการสูญเสียทุกๆครอบครัวคือที่ผมไม่ได้เล่าข่าวเรื่องนี้เนี่ยคือมันสลดหดหู่ครับมันบีบหัวใจขนาดผมไม่ใช่ญาติเขานะไม่ได้เป็นผู้สูญเสียโดยตรง แต่ผมยังรู้สึกว่ามันบีบหัวใจแล้วคุณลองนึกดูว่า คนที่สูญเสียจริงๆอ่ะเขาจะบีบหัวใจเขาขนาดไหนเขาจะเศร้าเสียใจขนาดไหนแล้วก็อีกเรื่องนึงอย่างที่คุณหนุ่มกรรชัยพูดอันนี้ผมเห็นด้วยอย่าไปแชร์รูปภาพของผู้ที่สูญเสียคือถ้าครอบครัวเขามาเห็นมันก็ย่ำแย่ไปอีกครับเรื่องที่สอง รูปของผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุอย่าไปให้ค่าคนอย่างนี้ด้วยความเคารพจริงๆคุณกำลังให้รางวัลกับเขาอย่างที่คุณหนุ่มกรรชัยพูดถูกต้องและเห็นด้วยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับประมาณนี้ถ้าสมมุติเราป้องกันได้มันก็จะดีมากๆขอบพระคุณครับ กรณีของคุณโตโน่ภาคินครับเตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง15 กิโลเมตรนะครับจากลานพญาศรีสัตนคราชศาลาท่าน้ำแสงสิงแก้วพระธาตุศรีโคตบองเนี่ยเพื่อเป็นการกุศลครับในโครงการ One Man and the River ก็คือการตั้งกองทุนบริจาคนะให้กับโรงพยาบาลนครพนมโรงพยาบาลแขวงคำม่วนในวันที่ 22 ตุลาคมนี้คุณโตโน่ยืนยันว่าคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยเสี่ยงกว่าผมหลายเท่าสิ่งที่เขาทำงานอยู่ถ้าเกิดอันตรายเนี่ยมันลงไม่ได้มันเสี่ยงกับทุกๆคนเราไม่ทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายของผมจะพร้อมหรือไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศมันจะดีหรือไม่ดีผมว่านั่นคือข้ออ้างในการที่เราจะทำหรือไม่ทำเขาบอกว่าตรงนี้มันสำคัญก่อนจะกลายเป็นประเด็นดราม่าหนักเลยครับเพราะหลายฝ่ายมองว่าอาจจะสร้างภาระให้กับคนอื่นและก็เจ้าหน้าที่ล่าสุดเนี่ยนักร้องลูกทุ่งดังหญิงเนี่ยอย่างคุณยุ้ยญาติเยอะเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นด้วยว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขามีสะพานให้ข้ามนะคะหรือมันดูง่ายไปงั้นใช้เรือพายไปเองแต่ขอคนดีพายไปคนเดียวนะคะดูพยายามขึ้นมานิดหนึ่งทันทีเปิดรับบริจาคได้แหละไม่ต้องมีใครเสี่ยงให้ลำบากคนอื่นปลอดภัยถ้าตายก็ตายคนเดียวดีไหมคะนี่ ก็ดูเผ็ดร้อนดุเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะสำหรับกรณีของคุณโตโน่ คือถ้าถามผมนะเอาความรู้สึกส่วนตัวช่วงนี้มันน้ำเยอะไหมอะมันหน้ามรสุมหน้าฝนหรือเปล่าคุณโตโน่ขา เข้าใจนะในจุดประสงค์ความหวังดีเนี่ยนะที่อยากจะให้โรงพยาบาลเนี่ยมีเงินในการช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นๆ แต่สำคัญนะคุณโตโน่ก็ต้องรักษาตัวเองด้วยเช่นกันผมเข้าใจว่าสภาพร่างกายจะพร้อมไม่พร้อมอากาศจะดีไม่ดีใจคุณสู้เข้าใจแต่คราวนี้เนี่ย ต้องมองหลายๆคนเขาเป็นห่วงนะไม่ได้โลกสวยไปเก็บขยะแทนได้ไหมแทนการบริจาคไปวิ่งแทนได้ไหมหรือจะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในการบริจาคอย่างนี้แทนได้หรือเปล่าผมว่ามันมีอีกหลายๆเรื่องราวนะคุณโตโน่นะก็ฝากไว้พิจารณาด้วยละกันแต่ถ้าคุณโตโน่คิดว่าอ่ะละตรงนี้มันดีแล้ว ก็ตามใจท่านฮะแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นมาดูว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยสำคัญนะครับเราเห็นต่างกันได้แต่เราจะไม่แตกแยกก็คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์แตกต่างได้แต่เราจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ประมาณนี้นะฮะขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลส304ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับ
วันนี้วันที่ 7 ตุลาคมครับช่วงเวลาประมาณ 13:30 น.ที่ผ่านมา ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตำบลควนพังอำเภอร่อนพิบูลโรงเรียนสุวรรณโคสิตเขาบอกอย่างนี้ว่ามีคนเมายาบ้าเนี่ยมายิงปืนข้างรั้วโรงเรียน ผู้ปกครองรับทราบเหตุนี้เนี่ยก็รีบไปรับลูกรับหลานกลับบ้าน เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยแบบจังหวัดหนองบัวลำพู ล่าสุดเนี่ยท่านผู้กำกับสภ.ร่อนพิบูลพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ร่อนพิบูลเนี่ยสามารถเข้าระงับเหตุได้ทันท่วงทีก็สามารถจับกุมชายคนหนึ่งซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเมายาเนี่ยแหละก็เข้าไประงับเหตุได้ก็สร้างความโล่งอกให้กับผู้ปกครองเป็นอย่างมากข่าวสั้นๆประมาณนี้คุณผู้ชมนะฮะเพียงแต่ว่าทำไมมันเกิดขึ้นซ้ำอีกแล้วทำไมมันต้องเกิดขึ้นข้างโรงเรียนหรือใกล้ๆกับที่มีเด็กอยู่ อันนี้สำคัญนะครับอยากจะแนะนำหน่อยได้ไหม คือฝากถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจทุกๆท่านหน่อยได้ไหมครับด้วยความเคารพจริงๆเป็นไปได้ไหมว่าต่อไปนี้เนี่ยมันจะมีการก๊อปปี้เหตุการณ์แบบนี้คล้ายๆกันเกิดขึ้น จัดรถสายตรวจจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปเฝ้าโรงเรียนสักหน่อยจะดีไหมฮะ ช่วงระหว่างเกิดเหตุใหม่ๆอย่างนี้เนี่ยก็กลัวซะเหลือเกินว่ามันจะเกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นเพราะว่าคนติดยาก็เยอะแยะซะเหลือเกินมันห้ามไม่ได้นะ คือผมก็เข้าใจตำรวจแหละจะไปจับก็จับไม่หมด เพราะว่าคนเสพมันก็แอบเสพ มันไม่ได้เสพแบบโจ่งแจ้งอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนคลั่งยาคนบ้าคนวิกลจริต ก็อยากให้ลูกและหลานปลอดภัยครับก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแล้วกันแล้วก็ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไประงับเหตุได้ทันท่วงที ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลส304ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับ